สลายเครียดเงินเพิ่มขึ้นแบบเร่งด่วนนะคะ ใครที่รู้สึกกำลังกังวลใจมีความเครียดเรื่องการเงินตรงนี้นะต้องฟังเลยนะคะ ว่าการเงินเนี่ยจะไม่เข้ามาในขณะที่เราเครียดค่ะ เรื่องของอารมณ์ เรื่องของภาพเป้าหมาย เรื่องของการฉลองเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ ข้อที่หนึ่งค่ะมาดูอารมณ์กันก่อนว่า ในทุกวันนะคะ ตอนเช้าคุณมีอารมณ์ที่ดีหรือเปล่า และเมื่อกลางวันหรือว่าตอนไหนที่คุณรู้สึกตัว คุณยังอารมณ์ไม่ดีอยู่ไหม ก่อนนอนคุณอารมณ์ไม่ดีอยู่หรือเปล่า แน่นอนว่าอะไรเหมือนกันย่อมดึงดูดกันค่ะ เวลาที่คุณรู้สึกไม่ดี อารมณ์ไม่ดี คุณเครียด คุณกังวลใจ มันเกิดจินตนาการด้านไหนคะ เกิดจินตนาการด้านลบค่ะ คิดลบเรื่องเงินค่ะ เงินไม่เข้าทำยังไงดี หงุดหงิดไปหมดนะคะ อันนี้จึงไม่ทำให้การให้ให้การคิดเรื่องเงินเนี่ย มันเป็นในทางที่มันโล่งโปร่งสบาย ไปทางติดขัดถามว่าติดขัดเพราะอะไร ติดขัดเพราะวิธีคิดของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งมาเช็คดูอารมณ์ค่ะว่าวันนี้คุณอารมณ์ดีหรือยัง ถ้าคุณเริ่มอารมณ์ดีแล้วอ่ะโอเคมาถูกทางนะคะสองค่ะ เป้าหมายชัดไหม เป้าหมายคืออะไร เราอ่ะเหมือนลูกธนูเรายิงธนูไปปุ๊บเนี่ยลูกศรต้องปักกลางเป้าเลยค่ะ เป้าของเราเท่าไหร่คะขอบคุณนะคะ มีเงินเข้าแล้วหนึ่งแสนบาท ขอบคุณนะมีเงินเข้าเดือนละหนึ่งล้าน ขอบคุณนะมีเงินเข้าวันละแสน คุณต้องรู้สึกว่าคุณเป็นลูกธนูแล้วยิงเข้าเป้า คุณต้องรู้สึกว่าอะไรก็ตามในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่จะคุณจะทำไม่ได้ในมือคุณนี่แหละคุณทำได้แน่นอน คุณให้ตัวคุณเป็นลูกศร พุ่งตรงเร็ว แรง ชัดคม ไม่มีการแวะข้างทาง ไม่มีการพร่ำบ่น ไม่มีการนอยนะคะ ลุกขึ้นมาฉุดพลังขึ้นมารู้สึกถึงความเป็นลูกศรแห่งพลานุภาพแห่งการเงิน คุณยิงไปปุ๊บเนี่ยเข้าเป้าเลยนะคะ วันนี้เงินเข้า วันนี้ขายของได้เรียบร้อยแล้วนะคะทำอะไรก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงิน ฉันหาเงินเก่ง ฉันมีโอกาสด้านการเงิน ให้เป้าหมายของคุณมันอยู่ในลักษณะเนี้ย แล้วเอาเวลาที่เครียดมานั่งคิดดีกว่าว่าเงินเข้าเรียบร้อยแล้วมีความสุขค่ะ ถามว่าเอาคิดอย่างนี้หลอกตัวเองหรือเปล่า แล้วคุณเครียดทั้งวันนะคุณไม่คิดว่าคุณหลอกตัวเองให้คุณรู้สึกแย่บ้างเหรอ เออทีนี้ถ้าเราหลอกตัวเองแล้วรู้สึกดีแล้วเงินเข้าอะเอาไหม เพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธเงินค่ะ เรารู้สึกดีเรามีเป้าหมายเงินเข้าแน่นอนนะคะท้ายที่สุดข้อที่สามเนี่ยคนไม่ค่อยทำกัน เวลาที่คุณสำเร็จเรื่องเงิน เวลาที่คุณสำเร็จเรื่องงาน เวลาที่คุณสำเร็จอะไรก็ตามที่มันดูเล็กๆน้อยๆเนี่ย คุณจะทำเป็นอิกนอคุณจะไม่สนใจเออเออเงินเข้าแล้วเอาจะให้ฉันเหรอ โอ้โหห้าพันเอง ฉันอยากได้หมื่นหนึ่งคือคุณไม่รู้สึกซาบซึ้งใจ คุณไม่รู้สึกว่าคุณ happy กับสิ่งนั้น โลกใบนี้ก็เลยยึดรางวัลคุณไป คือทำให้คุณหาเงินยากนั่นเองคราวนี้ข้อที่สามจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงการเงินได้ทันทีภายในวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นคือความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกซึ้งใจ ความรู้สึกที่ต้องฉลอง เอ่อหมายความว่าเฮ้ยเรื่องนี้ฉันทำเก่งจังเลย ต้องฉลองละอ่ะไอติมสักถ้วยน้ำหวานสักแก้วนะคะอาหารที่ดีซื้อเสื้อให้ตัวเองสักตัวพาตัวเองไปทริปท่องเที่ยว มันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะให้รางวัลอะไรตัวเอง ถามว่าการให้รางวัลตัวเอง การฉลองการรู้สึกขอบคุณเนี่ยมันคืออะไร มันคือพลังอานุภาพค่ะ ที่ตอกย้ำลงไปในจิตวิญญาณของเรา ที่ตอกย้ำลงไปในจิตใต้สำนึกของเราว่า เราต้องการแบบนี้อีก คราวนี้ทุกครั้งที่คุณฉลองไม่ว่าจะเป็นฉลองกับคนอื่น นั่งกินข้าวคนเดียวหรือกระทั่งให้คุณรู้สึกว่านี่คือการเฉลิมฉลอง เป็นการ celebrate ของตัวคุณเอง และคุณจะค้นพบว่าคุณเนี่ยดึงดูดเงินเข้าได้มากขึ้น ขอบคุณตัวเอง ซาบซึ้งใจกับเงินที่เข้า รู้จักฉลองบ้าง เขาเรียกว่าขโมยความสำเร็จจากอนาคตมาไว้ปัจจุบัน เชื่อมั่นว่าช้าก็ดี เร็วก็ดี หรือว่าลืมไปแล้วก็ยังดี เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ผ่านไป อย่ากังวลใจจนเกินเหตุ เปลี่ยนจากความทุกข์ ความเครียดเป็นความสบายใจ ผ่อนคลาย ขอบคุณนะ เธอเก่งเหลือเกิน ขอบคุณนะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะ อะไรอะไรก็ดีไปหมดเลย เมื่อคุณคิดอย่างนี้ปุ๊บนะคะ บรรยากาศการเงินเนี่ยเปลี่ยนเลย แล้วจะทำให้มีเงินเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น รวยขึ้นนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณนั้นคิดพูดทำสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณต้องการนั่นเองค่ะ อย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์เปิ้ล ห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะ ใครที่ต้องการที่จะปลดล็อกระดับลึกนะคะ แบบว่าลาออกจากความจนแบบลาขาดนะคะ อาจารย์เปิ้ลมีคอร์สสั่งจิตรวยค่ะ รวยข้ามภพข้ามชาติ รวยข้ามปี ลองมาเรียนกันนะคะ รับรองว่าคุณไม่กลับไปในสภาพที่ไม่มีเงินอีกแน่นอน ชีวิตคุณจะมีแต่เงินค่ะ แล้วก็มีเงินใช้ตลอดชีวิตด้วยนะคะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีด้านการเงิน เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว คุณเป็นคนมีบุญมาก คุณเป็นคนมีทรัพย์มาก คุณเป็นคนมีวาสนาดี เพราะฉะนั้นขอบคุณตัวเองเยอะค่ะ แล้วเงินก็จะยิ่งเข้า ยิ่งเพิ่มพูนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ